ลาวสถานที่ท่องเที่ยวที่ถูกที่สุดในโลกครับ ผมไม่ได้พูดเองนะ แต่ถูกจัดอันดับโดยเว็บไซต์ระดับโลก สบายดี สวัสดีครับ ข้อมูลอันนี้นะครับมาจาก Price of Travel นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่จัดอันดับนะครับที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก เมืองทั่วโลกนะฮะ ผมหมายถึงว่าเมืองนะไม่ใช่ประเทศนะครับ เมืองเมืองนั้นอาจจะเป็นกรุงเทพมหานคร เมืองเมืองนั้นอาจจะเป็นนครหลวงเวียงจันทร์หลวงพระบาง แต่ถูกจัดอันดับมา หนึ่งร้อยสามสิบหก เมืองด้วยกันทั่วโลกว่าเมืองเมืองนั้นสามารถท่องเที่ยวแบบ backpacker ได้ถูกที่สุดในโลก backpacker คืออะไร backpacker เนี่ยคุณก็จะเห็นทั่วไปนะ ก็คือว่าจะเห็นฝรั่งหรือว่านักท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถือเป้ใหญ่ๆนะฮะ ฉันจะอยู่ไปเป็นเดือนนะฮะ คุณจะเห็นฝรั่งหรือชาวต่างชาตินะ ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยก็ดี หรือว่าจะเป็นสปปลาวเองก็ดีนะครับ เวลาเขาอยู่เนี่ยเขาอยู่เป็นเดือนเลย แล้วเขาอยู่ได้ยังไงเป็นเดือน ผมเคยเห็นที่ดอนเดชดอนคอนนะฮะ ผมเห็นที่จำปาสักก็มีนครหลวงเวียงจันทร์ก็มีนะฮะ หรือว่าที่กรุงเทพเชียงใหม่ที่กรุงเทพถนนข้าวสารเนี่ยเห็นเต็มไปหมดเลยนะฮะ เขาจะอยู่เป็นเดือนเลยครับ โดยที่ไม่เหมือนกับนักท่องเที่ยวแบบเอเชียบ้านเรา นักท่องเที่ยวเอเชียบ้านเราอยากจะเข้าไปโดยที่เข้าไปศึกษาเข้าไปชม เข้าไปดูวัฒนธรรม มีช่วงเวลาแบบน้อยๆนะฮะ ประมาณสัก สาม วัน สี่ คืน สี่ วัน ห้า คืนอะไรทำนองนี้นะฮะ แต่ว่า backpacker เนี่ยในเมื่อเขาจะมาแล้วเนี่ยเขาก็คงจะต้องขออยู่เที่ยวเป็นเดือน แต่ว่าถ้าอยู่เป็นเดือนแล้วใช้จ่ายในราคาแพงเนี่ยเขาต้องใช้เงินมูลค่ามหาศาลเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาประหยัดแล้วเขาก็ดูโรงแรมดูอาหารการกิน หรือว่าดูวิธีการใช้ชีวิตที่พอเหมาะสมเนี่ยมันก็จะทำให้เขาประหยัดเงินไปเยอะมากๆเลยครับ เผลอๆในหนึ่งอาทิตย์ที่เราอยู่แบบหรูๆสามารถที่จะอยู่แบบ backpacker เนี่ยได้เป็นเดือน แล้วก็เว็บไซต์อันนี้นะครับเขาได้จัดอันดับมาแล้วหนึ่งหนนะครับ เมืองที่ถูกที่สุดในโลกนะฮะนั่นคืออยู่ในปี สองพันสิบ ครับ และณตอนนี้ก็คือเขามาจัดอันดับกันอีกครั้งหนึ่ง สิบสอง ปีผ่านมาเขาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับ ทั้งหมดเนี่ยเขาอัปเดตเขาไม่ได้มาจากเว็บไซต์เดียวนะครับ ไม่มาจากแหล่งข้อมูลเดียว เขาเอามาจากถึงทุกๆแหล่งทั่วโลกนะครับ อย่างเช่น Africa and Middle East Backpacker Index นะฮะ Asian Backpacker Index Australia Europe North America Backpacker Index นะครับ ที่รวบรวมกันมาแล้วมาประมวลผลนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นกฎกติกาของการประมวลผลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละเมืองเนี่ยได้ถูกปรับเปลี่ยนขึ้นในอัตราการแลกเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อัตราการแลกเปลี่ยนครับ นั่นก็คือว่าในหนึ่งอัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ยสามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้เยอะขนาดไหนนะครับ แล้วก็ใช้จ่ายในเมืองนั้นๆเนี่ยได้เท่าไหร่ต่อหนึ่งวัน เอเชียนะครับก็ยังเป็นติดอันดับต้นๆอันดับหนึ่งของเมืองที่ท่องเที่ยวในราคาถูกที่สุดครับ แน่นอนครับ เมืองไทยเองเมื่อปีที่แล้วก็ติดนะฮะ ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยติดอันดับอันดับหนึ่งเลยของ ผู้ที่อายุเยอะๆ อยากจะมาใช้ชีวิตบั้นปลายตอนเกษียณอยู่ที่กรุงเทพมหานครอยู่ที่เมืองไทยทำไมเขาถึงได้อยากมาก็เพราะว่ามีสินค้าราคาถูกอยู่สบายอำนวยความสะดวกเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายนะฮะนั่นก็เลยกลายเป็นว่ากรุงเทพก็เลยกลายเป็นเมืองสวรรค์ของนานาประเทศที่อยากจะเข้ามาแล้วอยู่นานๆนะปีนี้เนี่ยสปปลาวเองก็ติดอันดับหนึ่งครับ และเป็นเมืองไหนล่ะ ก่อนหน้าที่จะไปที่สปปลาวแล้วเมืองไทยติดอันดับที่เท่าไหร่นะฮะมีหลายเมืองด้วยกันเหมือนกันนะทั้งภาคพื้นเอเชียเนี่ยติดอันดับแบบ top สิบเลยนะครับของการที่เป็นเมืองที่ถูกที่สุดในโลกนะฮะแล้วก็เขาได้จัดอันดับมาเนี่ยจากข้อกำหนด สามสี่ ข้อแล้วกัน ข้อแรกก็คือว่าเป็น a dorm bed and good and cheap hotel นั่นก็คือว่ามีสถานที่พักนะฮะในโรงแรมนะฮะอาจจะเป็นโฮสเทลอาจจะเป็น guest house นะฮะเป็นสถานที่พักนะฮะที่ราคาโอเค สมเหตุสมผลไม่ได้สกปรกหรือไม่ได้แพงจนเกินไป อันที่สองคือสาม budget meal ครับก็คือว่า อาหารสามมื้อครับ budget meal หมายความว่าอาหารที่ไม่ใช่เราซื้อมาจากมินิมาร์ทนะ budget meal ก็คือเข้าไปกินในร้านแหละอย่างเช่นผัดไทยกินเฝอหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ก็คือ budget meal ก็คือสมเหตุสมผลก็ประหยัดไม่ได้ฟุ้งเฟ้อไม่ได้ไปในร้านหรูๆนะฮะสามารถอยู่ได้ถึงสามมื้ออันที่สามก็คือว่าให้การเดินทางเนี่ยให้ได้สองครั้งต่อวันการเดินทางหมายความว่าเราสามารถจะไปที่ไหนก็ได้นะฮะให้ได้สองครั้งต่อวันสองครั้งต่อวันก็คือสมมุติว่าเราจะไปประตูไส นะฮะหรือว่าถ้ากรุงเทพเราจะไปสนามหลวงเราจะไปชมวัดวาอารามนะฮะอันนี้ก็คือให้สองครั้งต่อวันนั่นคือ transportation ก็คือไม่ว่าจะเป็นตุ๊กๆไม่ว่าจะเป็นจัมโบ้ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่นะฮะให้สองครั้งต่อวันแล้วก็อันที่สี่ก็คือให้มีค่าตั๋วเข้าชมหนึ่งครั้งต่อวันไม่ว่าคุณจะไปสถานที่พักผ่อนที่ไหนก็แล้วแต่อาจจะมีค่าเข้านะฮะนั่นคือให้หนึ่งครั้งต่อวันและข้อที่สามครับสำหรับ backpacker ครับเขาให้สามแก้วเบียร์ต่อวันอืม วงเล็บด้วยนะครับว่าให้กินในร้านนะครับไม่ใช่ซื้อมาจากมินิมาร์ทนะฮะออกมาแล้วก็มากินข้างถนนนี่ไม่ใช่นะฮะไม่ได้ซื้อไปแล้วไปกินที่ห้องนะเข้าไปกินที่ร้านครับให้สามแก้วต่อวันแล้วผมก็เชื่อว่าลาวถูกมากๆครับเพราะว่า เบียร์ที่ลาวเนี่ยแซ่บหลายแล้วก็ถูกด้วยเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่าไทยติดอันดับเท่าไหร่และลาวติดอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นเมืองอะไร อันดับหนึ่งนะครับสำหรับ backpacker สวรรค์ของคนเดินทางที่ที่ไม่ใช่ประหยัดละกันที่ว่าเรียกว่าราคาสมเหตุสมผลละกันนะครับนั่นก็คืออันดับหนึ่งนครหลวงเวียงจันทร์ครับ นครหลวงเวียงจันทร์เขาให้ในหนึ่งวันเนี่ยใช้เงินที่ สิบเก้าจุดหก เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ถ้าผมตีออกมาเร็วๆ ยี่สิบ เหรียญคูณนะวันนี้คือ สามสิบห้า บาท ให้ เจ็ดร้อย บาทต่อหนึ่งวัน อยู่ได้ไหม ผมว่าอยู่ได้ ผมหาได้แหละ เพราะว่าผมเดินไปที่นครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยในถนนสีหอม หรือถนนแถมคันโขงนะฮะ หรือห่างๆออกมาจากเมืองหน่อยเนี่ย หรือออกมาจากตรง center หน่อยเนี่ย ก็จะมีที่พักราคาถูกครับ อย่างเช่นประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ต่อวัน ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคุณ คืออาจจะเป็นห้องน้ำรวม อาจจะเป็นมีเตียงชั้นบนชั้นล่าง แต่เป็น boutique hotel ผมเห็นในเว็บไซต์ เห็นอะไรบางอย่างมาก็ค่อนข้างดีเลย แล้ว backpacker ก็ต้องการอย่างนั้น ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไว้ตรงนั้นไว้สำหรับที่นอน แต่กลางวันเนี่ยเขาอาจจะนั่งหนังสืออยู่ข้างล่างเขาชิลๆเขา slow life อย่างที่บอกครับอาหารสามมื้อนะครับ แล้วก็เบียร์สามแก้วในหนึ่งล้านหรือสองล้าน อยู่ครับ เจ็ดร้อย บาท อันดับสองครับ ลาวติดอันดับสองด้วยล่ะ อันดับสองคือหลวงพระบางครับ หลวงพระบางนี่ให้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าห้า เหรียญต่อวัน อยู่ประมาณสัก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ให้เพิ่มอีก ห้าสิบ บาท หลวงพระบางอยู่ได้ไหม อยู่ได้ครับ คล้ายๆกันครับ หลวงพระบางกับนครหลวงเวียงจันทร์นะฮะ ถึงจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาอัปเดตกันมาเนี่ย จากช่วงโควิดหรือจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ราคาของโรงแรมลดลงมาเยอะมากๆแล้วก็อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตอนนี้นะฮะ เมื่อ สองสาม อาทิตย์ก่อนอยู่ที่ หกร้อย กีบต่อหนึ่งบาทนะ ห้าร้อยห้าสิบ ตอนนี้เหลือ สี่ร้อยยี่สิบ แล้วครับ เพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วผมเคยบอกเรื่องการปั่นค่าเงินนะฮะ ตอนนี้ทางการเขาปราบอย่างมากมายนะฮะ แล้วก็ปิดร้านแลกเงินที่ผิดกฎหมาย มันก็เลยทำให้การปั่นเงินเนี่ยลดลง เรทอัตราการแลกเงินเนี่ยถูกด้วย และขณะเดียวกันในโรงแรมเขาถูกด้วยครับ ถูกแบบ เดี๋ยวคลิปหน้าๆนะ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะ ที่หลวงพระบางนะ พูลวิลล่า สองห้องนอน มี living room ใหญ่มากๆ มีสระว่ายน้ำเป็นส่วนตัว อยู่ริมน้ำ ราคาเริ่มต้นพันนิดๆ เห็นมาแล้ว แล้วผมก็เชื่อว่าณที่ที่นี้นะครับ อยู่เป็นอาทิตย์ได้เลยอ่ะ คือพันกว่าบาท อาทิตย์หนึ่ง เจ็ดพันอ่ะ นี่เป็นเพียงแค่ยกตัวอย่างนะ แต่มีที่อื่นๆ ซึ่งถูกกว่านี้อีกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกสต์เฮาส์ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะฮะ อยู่ในเมืองด้วยนะ อยู่ center ด้วยนะ มีเยอะครับ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะฮะ แล้วก็อาหารการกินอย่างที่บอกครับ เบียร์เบอร์เหมือนกันหมดทุกอย่างในข้อกฎเกณฑ์นะฮะ อันดับสามครับ อันดับสามเป็นประเทศไทยครับ อันดับสามคือเชียงใหม่ฮะ ผมเคยไปเชียงใหม่เหมือนกันกับคล้ายๆกับหลวงพระบางเลย วิถีเดียวกัน อาหารการกินเหมือนกันถูกกว่าด้วยนะผมว่านะ แต่ว่าที่พักอาจจะแพงกว่าสักนิดนึงนะฮะ แล้วก็เบียร์อาจจะแพงกว่าที่สปปลาวนะฮะ อันนี้ก็เลยค่าออกมาที่เชียงใหม่ก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดหกแปด เหรียญ ต่างกันแค่ สิบกว่าเซนคุณ เพราะฉะนั้นหลวงพระบางกับเชียงใหม่เนี่ยเหมือนกันเลย เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับ อันดับสี่ก็คือเนปาลนะฮะ เนปาล อันดับห้าเวียดนาม หกเมียนมาครับ อันดับ เจ็ด ก็ยังมาที่กาฐมาณฑุนะฮะที่เนปาลอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็มาที่โอ้มาอีกครั้งหนึ่งนี่มีไส้ง่อนนะฮะมีเวียดนามก็ยังถูกอยู่นะฮะแล้วมาเจออันดับที่ สิบห้า ครับ อันดับที่ สิบห้า ก็คือกรุงเทพมหานครครับติดอันดับที่ สิบห้า ที่ถูกที่สุดในโลก ค่าครองชีพของกรุงเทพมหานครอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับอยู่ที่ประมาณสัก แปดร้อยห้าสิบ บาท ประมาณ เก้าร้อย บาทละกัน เก้าร้อย บาทที่กรุงเทพหาได้ไหมหาได้ครับที่พักประมาณเกสต์เฮาส์ประมาณ boutique hotel แต่ว่าดูโอเคห้องน้ำรวมอยู่กันอาจจะเป็น สี่ คนหรือ หก คนนะฮะเป็นเตียง สอง ชั้นนะฮะเป็นเกสต์เฮาส์เนี่ยอยู่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ก็หาได้นะครับหรือเป็นห้องห้องหนึ่งห้าร้อยก็มีนะฮะเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะถามว่า แปดร้อยห้าสิบ อยู่ได้ไหมอยู่ได้ครับอาหารสามมื้อผัดไทยห้าสิบ บาทฮะบะหมี่หรือว่ากินหรูๆสักมื้อหนึ่งเบียร์สามแก้วในร้านร้านหนึ่งเนี่ยก็อยู่ได้นะฮะแปดร้อยห้าสิบ บาทสบายๆครับแล้วเราลองมาดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าติดอันดับเนี่ย top สิบ แล้วกันนะครับของเอเชียบ้านเราแล้วกันนะครับว่าดูซิว่าเป็นยังไงอันดับหนึ่งก็คือสปป.ลาวครับเวียนเทียนนั่นก็คือเวียงจันทร์นั่นเองนะฮะอยู่ที่ สิบเก้า เหรียญยี่สิบ เหรียญอยู่ตกประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะครับอันที่สองคือลาวก็ยังติดอันดับนะฮะคือหลวงพระบางครับ แล้วก็มาอันดับสี่ก็คือเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เหรียญนะฮะต่อหนึ่งวันแล้วก็มาเป็นเวียดนามเมียนมาเวียดนามเวียดนามจาการ์ตาอินโดนีเซียนะครับแล้วมาของไทยก็ติดอันดับอีกหนึ่งครั้งครับก็คืออันดับที่สิบห้าก็คือกรุงเทพมหานครครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปดเก้า เหรียญดอลลาร์นะครับก็อยู่ประมาณสัก แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแน่นอนครับประเทศไทยกับประเทศสปป.ลาวนะฮะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับมันก็เลยเป็นแรงดึงดูดใจของคนทั่วโลกนะครับที่อยากจะมาเที่ยวบางทีเขามาเที่ยวไทยแล้วก็แวะไปเที่ยวลาวหรือบางทีเขามาเที่ยวลาวแล้วเขาก็จะแวะมาเที่ยวประเทศไทยอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นบ่อยๆนะครับในภาคพื้นนี้สองประเทศนี้นะครับที่เขาจะไปมาหาสู่กัน แล้วผมก็เห็นฝรั่งมากมายเนี่ยอยู่เป็นเดือน เงินเพียงแค่เจ็ดร้อยบาทอยู่เป็นเดือนอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาท อืมคุ้มนะถูกมากๆเลย สองหมื่น กว่าบาทอยู่ได้หนึ่งเดือน นี่แหละครับเลยกลายเป็นสวรรค์ของชาวต่างชาติแต่ขณะเดียวกันของที่แพงๆนะฮะก็ยังไปตกที่อเมริกาอยู่ดีนะครับฝั่งฝั่งยุโรปนะเพราะค่าครองชีพที่สูงนะฮะค่าเงินถึงเขาจะสูงนะแต่ค่าครองชีพของเขาสูงกว่าเราเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะเราจะไปเที่ยวที่ต่างประเทศที่ยุโรปนะฮะผมเพียงแค่มาดูนะนี่คืออันดับถูกๆของอเมริกานะอันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบหกละกันอยู่ที่บอสตันนะฮะอเมริกาต้องใช้ค่าใช้จ่ายนี่ถูกที่สุดนะใช้จ่ายอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหรียญ ใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดศูนย์ เหรียญ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วกันนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสามสิบห้า นะครับ ร่วม ห้าพัน บาท หนึ่ง วัน ถ้าคุณอยากจะอยู่ในบอสตัน อยู่ในนิวยอร์ก คุณต้องใช้เงินถึง ห้าพัน บาท ไปเป็นค่าอาหาร ไปเป็นค่า transportation คือค่าขนส่ง อาจจะใช้ขึ้นรถราง อาจจะใช้ขึ้นรถเมล์นะ อาจจะไม่แพง มีตั๋วอาทิตย์นะฮะ กินอาหารก็แพงนะครับ ผมไปมาแล้วเนี่ย นมแกลลอนหนึ่งเนี่ยหลายร้อยนะฮะ ถ้าจะซื้อเบียร์เข้ามากินที่ห้องเนี่ยโอเค แต่ถ้าเกิดว่าซื้อเบียร์เข้ากินในผับในบาร์เนี่ยนะ ก็ต้องใช้ประมาณ ห้าพัน บาทต่อหนึ่งวันครับ แต่ถ้าเกิดที่สปปลาวหรือที่ไทยนะฮะ ที่เชียงใหม่นะฮะ อยู่แค่ เจ็ดร้อย เองอะ ก็เป็นสวรรค์นะฮะ อย่างที่บอกนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วผมก็บอกนะฮะว่าลาวตอนนี้ก็ยังเป็นโปรโมชั่นอยู่นะครับ ของราคาถูก แล้วก็ไทยเองเนี่ยก็ถูกเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเชิญชวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาวเที่ยวลาว ไทยเที่ยวไทย
ตรงนี้
ไทยเที่ยวลาว หรือลาวมาเที่ยวไทย
ใจฉันต้องการจะมาหา
ก็ขอให้สองภาคพื้นเนี่ยให้เงินสะพัดกันไปมา แล้วก็ warm welcome ครับ
เจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา
ยินดีต้อนรับกับชาวต่างชาติ ที่จากทั่วโลกเนี่ย
คำทักทายสบายดี
เข้ามาเยี่ยมเยือน สองประเทศเรา คราวหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ย
ใจ
เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ
คำท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ
กับช่อง ไทยลาว together ไปไทยมาลาว
ไปกินออกไปนอนออกไปเจอ
ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี
ภัยไปกับเธอจึงแสนด
สวัสดีครับ คิดฮอดสปปลาวอะ
ี
อยากไปอีกแล้วครับ
แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉันใจฉันก็ยังอยู่กับเธอเรายังรักกันอยู่เสมอไทยลาว together ชาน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 า